สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้เข้าป่าหน่อไม้จ้า ทั้งหมดนี่เป็นป่าหน่อไม้อยู่ข้างหลังนัดจัง ผู้ใดเคยติดตามนัดจังเก่าๆก็สิได้เห็นนะว่านัดน่ะเคยพามาเก็บหน่อไม้น้อยอยู่หม่องนี้คือเก่านะจ๊ะ จำได้อยู่แม่นบ่มื้อนี้นัดพามาแล้วจ้าหน่อไม้กำลังออกเลยกำลังอ่อนๆพ่นดิน เดี๋ยวเฮามาเก็บมันๆกันเลยจ้ามื้อนี้ กำลังขึ้นจ้ากำลังขึ้น กำลังแตก พ่นดินขึ้นมาเดี๋ยวนัดเอาถุงมือมาใส่กำลังออกจ้าหน่อไม้น้อย โอ้หักดังดี นอนอ่อนเลยจ้ะ นี่ หน่อไม้ยังออกบ่ทันได้คักจ้าบางอันก็ยังบ่ทันได้พ่นดินขึ้นมาเลย มีแบบให้เก็บอยู่แต่ว่ากะ บ่บ่หลายแม่จ้ะ บ่บ่คักบ่ได้หักมัน กำลัง มันกำลังออก นัดย่างสังเกตเบิ่งแล้ว บางอันก็บ่ทันได้ขึ้นจ้ะ หน่อไม้ มีแต่ไม่เยอะ แต่พอได้เก็บอยู่ อืม ดึงยาก อืม อืม ยังบ่คักจ้ะยังบ่คัก อืมหน่อใหญ่เลยนี่ ส่วนอันนี้กำลังออกจ้ะเพิ่งจะออก น้อยอยู่นี่นะคิดว่านี่ อันนี้คงจะเป็นหมูป่ามันมาดูกินจ้ะ หมูป่านี่รอยหมูป่า กลางคืนมันจะออกหากิน ก็เลยหน่อไม้ก็เลย อ่าบ่ทันหมูป่าก็มีจ้ะ แต่ว่าสิออกอีกอยู่รออีกจักเดือน ปกตินัดมาเร็วเกิน เดือนห้า แถวนู้นแหละ เดือนห้าเดือนหก จังสิพามาเก็บใหม่เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เราเอาพ่อหอมปากหอมคอไปก่อนจ้ะ Wasabi ก็ออกแล้วจ้า Wasabi นี่ผักอันนี้ก็กินได้ แต่วิธีทำเนี่ยต้องทำยากแน่จังหน่อยเพราะมันขม หน่อไม้แค่นี้เอง แค่นี้ก็กินบ่อิ่มบ่เบิดแล้วจ้ะ <laughs> บ่อิ่ม แค่นี้ก็กินบ่อิ่มแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปหาต่อเนาะ ตื่นเต้นจ้านัดพ้อป่าหน่อไม้ใหม่โอ้โหหลายบักคักเลยจ้ะเอามาเป็นกระสอบเลย เดี๋ยวพาเก็บจ้ะอยู่ในนี้พี่น้อง นัดดังอยู่ในดงหน่อไม้จ้ะ โอ้เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา ว่าน่ะจวดขึ้นปุ้มปุ้มปิ่มปิ่มเลยค่ะ อ้ายตื่นเต้น นี่ เออ <laughs> ดึงยาก อืมนี่ ดึงยากยากจ้ะ หน่อไม้ นี่มีแต่หน่อ เพิ่งจะออกจ้ะหักมันหักมัน หักมันอีกแล้ว แขนงหน่อไม้กำลังออกจ้ะ โอ้ยหลายคักมน มนเข้าป่า นี่ โอ้ย โอ้ยตรงนู้นก็มีจ้ะ หักมันหักมันเลยแหนงหน่อไม้ มันนะ บักคักเลยจ้ะบักคักเลย โอ้ยมันสองอันสามอัน เราเอามันหมด เรา เฮ้ย ซ้ำนี่ก็ไปทุบหัวแกงเนาะแซ่บจ้ะโอ้ยหมองหนึ่งจ้ะ นี่ มื้อนี้นะกะว่านะสิเอากระสอบหนึ่งเลยจ้ะ เอากระสอบหนึ่ง ว้ายอ่อนดีดีจ้ะพี่น้องเบิ่งซอยกันเนี่ยลงไปนี่มีแต่หน่อใหม่ทั้งนั้นเลยจ้ะโอ้สุดยาวไปเลยหน่อกระดัง พอดีค่ะดูต้นเขามันก็สิเป็นต้นแบบนี้น่ะ หน่อเขาก็สิ ซ้ำกันซ้ำนิ้วนิ้วมือเฮานี่แหละเหมือนหน่อโจดบ้านเฮานี่แหละจ้ะ อืม อืม สุดยอดจ้ะ สุดยอด แหนงหน่อไม้ แหนงหน่อไม้ เฮ้ย ลงไปก็มีแต่หน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ แกงแซ่บจ้ะ แกงแซ่บ โอ้ย หักมันจ้ะ หักมัน หักแบบว่า เอาบ่ให้เหลือเลย มันนอโจดนอไรบ้านเฮา
ได้ถุงหนึ่งจ้า ได้บักหลายเลย เดี๋ยว นัดสิแบ่งอันหนึ่งนัดสิทุบหัวแกง แต่ส่วนอีกหนึ่งนัดจะ เอาไปต้ม ลวกกิน กับ ป่นเนาะ แต่ว่าสิเฮ็ดอันนิโมโนะให้ พ่อบ้านอยู่จ้ะ เพราะว่าพ่อบ้านอยากกินนิโมโนะว่าซั่น เดี๋ยวนัดสิ แบ่งเฮ็ดให้เพิ่น เนาะ เดี๋ยวเขาสิว่าเฮ็ดแต่เฮ็ดกินแต่ของเจ้าของว่าซั่น เอ้ย หลายคักหลายแน่จ้ะ แต่ว่า อ่า ตรงที่นัดเก็บตอนแรกน่ะ มันยังบ่ทันได้ออก ตรงนั้นน่ะ จะหน่อใหญ่จ้ะ แต่ป่าใหม่ที่นัดเก็บมื้อนี้เนี่ย รู้สึกว่ามันจะ น้อย บ่ ใหญ่คือจั่ง ป่าแรกที่นัดเก็บ เพราะว่าลำมันบ่คือกัน แต่ว่าเป็นหน่อไม้อันเดียวกันก็จริงอยู่จ้ะ แต่ว่า อ่า ต้นของเขาเนี่ยจะน้อยกว่าจ้ะ นัดก็เลย สิไปเก็บอีก อ่า อีกบ่เกินเดือนกว่าๆเดี๋ยวนัดสิพาไปเก็บจ้ะ แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วจ้ะ ส่วนมากก็ บางค่ะ เป็นหน่อแบบนี้มันก็บ่ค่อยใหญ่ มันก็ใหญ่ตามต้น ต้นของเขาแหละจ้ะ แต่ว่าที่นัดเก็บมามื้อนี้ก็โอเคอยู่จ้ะ แต่ว่าคันสิให้คักกว่านั้นอีกก็ต้องไปป่าเก่าเนาะ เดี๋ยวนัดสิพาไปเนาะ เอฟ ซี ที่เคย ชม อ่า คลิปเก็บหน่อไม้นัดก็สิรู้อยู่ว่า โอ้ย มันคัก มันสุดยอดอีหลีจ้ะ ป่าแรกน่ะ คือว่าแบบว่ามันออกแบบว่า สุดยอดเลยจ้ะ แบบ แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยเก็บบ่ได้ เพราะว่านัด ปีก่อนน่ะนัดเก็บหลายหน่อไม้มันบ่ออกนะคะ ถ้าเราเก็บ เก็บหลายเกินไป ความหมายว่าหน่อไม้มันก็สิบ่ออกมาอีกจ้ะ นี่แค่นี้ก็โอเคแล้วจ้ะ โอ้ย ได้เยอะมากเลย นับให้เบิ่ง ถุงหนึ่งเลยจ้ะ นับให้เบิ่ง <laughs> บ่อด โอ้ย บ่เก็บได้จั่งใดเนาะ เพราะว่ามันหลายแหม แบบว่าหันไปทางไหนก็มีแต่หน่อไม้ส้นขึ้นมาแหม จริงๆแล้วมันก็ บ่คือหน่อไม้แต่มันก็เป็นหน่อไม้จ้ะ เนาะ มันบ่แม่นหน่อไม้ใหญ่ บ่แม่นหน่อไม้ อ่า ไผ่บ้านเนาะ มันเป็นหน่อไม้บง หน่อไม้ เอ้ย หน่อไม้โจดน่ะ มันก็เลยน้อย เดี๋ยวเราไปต้มกันจ้ะ ถุงแรก หนึ่งถุง เก็บมาเดี๋ยว มื้ออื่นจัดการ ตอน ตอนนี้แบ่งต้มให้พ่อบ้านก่อน
นี่ก็สิเป็นส่วนที่จะแบ่งต้มให้พ่อบ้านจ้ะ ก็เลยเลือกแต่หน่องามๆให้ <laughs> เลือกแต่หน่องามๆให้เพิ่นนะจ้ะ ดัชชีแปดร้อย มิลลิลิตร จ้า แล้วก็ มิรินห้าสิบ แล้วก็โชยุห้าสิบ ซาเกะห้าสิบ น้ำตาลสองช้อน แล้วก็มารวมกันเนาะ เป็นน้ำซุปของหน่อไม้จ้ะ นี่มันเนาะสูตรนัดเองจ้ะ สูตรนัดเอง